สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์อ่านระหว่างบรรทัด เขียนโดยคุณสันติสุข มะโรงศรีมานำเสนอครับ รัฐบาลอุ๊งอิ๊ง บริหารมุ้งมิ้งไม่ได้ จากนี้ไปคงต้องให้โอกาสรัฐบาลแพทองธารได้ทำงานรับผิดชอบดูแลบริหารประเทศ อะไรทำดีก็ควรสนับสนุนส่งเสริม อะไรทำบกพร่องก็ควรติชม วิพากษ์วิจารณ์เสนอแนะ เพื่อรักษาประโยชน์ส่วนรวมของบ้านเมือง อะไรทำผิดก็จะต้องถูกตรวจสอบดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างตรงไปตรงมา นางสาวแพทองธารนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์หลังแถลงผลการประชุมครม.นัดพิเศษยืนยันว่า เราจะทำงานแข่งกับเวลา แน่นอนว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจจะต้องเกิดขึ้นทันที เพราะเป็นข้อแรกที่จะต้องเน้นย้ำและผลักดันต่อไป รัฐบาลก็อยากทำงานให้ครบ 3 ปี เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องของการทำงาน นโยบายที่เคยปรึกษาพรรคร่วมรัฐบาลมาแล้วก็ค่อนข้างที่จะเหมือนเดิม และนโยบายครั้งนี้ก็มีการปรึกษากับพรรคร่วมเช่นกัน จะเป็นนโยบายที่ต่อเนื่องกับรัฐบาลนายเศรษฐาและเป็นความเห็นของคณะรัฐมนตรีทุกคนสามารถที่จะมีการปรับแก้ให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน ที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีคดี พอมีคดีก็จะพยายามรับมือให้ได้ดีที่สุด และจริงๆแล้วไม่อยากมีคดีเพราะลูกยังเล็กอยู่ จะไม่ขอตอบเรื่องท่านทักษิณแล้วเพราะเราต้องเดินไปข้างหน้า วิสัยทัศน์ที่ดีไม่ว่าจะมาจากใครก็ตามอายุเท่าไหร่ก็ตามวิสัยทัศน์ที่ดีก็คือสิ่งที่ดี สะท้อนว่าตัวนายกเองควรจะรู้ดีว่าไม่มีช่วงฮันนีมูนและการขึ้นมาเป็นนายกครั้งนี้จะต้องรับผิดชอบบ้านเมืองและต้องเจอกับอะไรบ้าง งานใหญ่เฉพาะหน้าสำคัญที่สุดของรัฐบาลขณะนี้คือแก้ปัญหาเศรษฐกิจ โดยเฉพาะปัญหากำลังซื้อของประชาชนในเศรษฐกิจฐานราก ผมเคยเสนอแนะไปแล้วว่าไม่ควรรอนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตที่กว่าประชาชนจะได้รับเงินก็สิ้นปีโน่นแถมมีเงื่อนไขยุบยับ เพราะฉะนั้นเมื่อรัฐบาลแสดงท่าทีชัดเจนว่าจะเติมเงินหมื่นให้ประชาชนกลุ่มเปราะบางทันทีภายในเดือนกันยายนผมจึงเห็นด้วยและสนับสนุนอย่างยิ่ง ขณะเดียวกัน นโยบายเศรษฐกิจภาพรวมก็ควรเริ่มต้นจากสภาพความเป็นจริงสถานะการเงินการคลังของประเทศไม่สุดโต่งไม่เร่งโดบยาประชานิยมหวังผลเฉพาะหน้าจนเกินควรเพราะอาจโอเวอร์โดส แม้ประเทศจะได้คนรวยมาเป็นผู้นำรัฐบาล แต่ฐานะของประเทศไม่ได้รวยเหมือนผู้นำรัฐบาล ดังนั้นการบริหารประเทศจึงไม่สามารถคิดแบบคนรวย แต่ต้องคิดอ่านและแก้ปัญหาจากสภาพพื้นฐานความเป็นจริง ซึ่งทรัพยากรมีจำกัด และทุกการเลือกมีค่าเสียโอกาส ประการสำคัญ รัฐบาลต้องไม่สร้างประเด็นปัญหาความขัดแย้งการเมืองขึ้นมาเป็นเงื่อนไขสุมไฟความวุ่นวายขึ้นมาอีก ซ้ำเติมปัญหาเศรษฐกิจของประเทศ เงื่อนไขและความท้าทายที่รัฐบาลแพทองธารต้องเจอ กว่ารัฐบาลแพทองธารจะเริ่มงานได้จริง กฎหมายงบประมาณปี 68 ก็อยู่ในชั้นวุฒิสภา เรียกว่าท้องแก่ใกล้คลอดแล้ว เพราะฉะนั้นเครื่องมือในการบริหารเศรษฐกิจของรัฐบาลแพทองธารประกอบด้วย งบประมาณปี 67 และงบเพิ่มเติมปี 67 งบปี 67 พร้อมใช้ได้ และกำลังจะสิ้นสุดปีงบประมาณภายในเดือนกันยายนนี้เอง ขณะนี้งบเพิ่มเติมปี 67 จำนวน 1.22 แสนล้านสำหรับเติมเงินหมื่น รอให้ใช้จ่ายอยู่เต็มจำนวน รัฐบาลจะต้องเร่งเบิกจ่ายงบประมาณให้เร็วที่สุด งบประมาณปี 68 ขณะนี้งบปี 68 ยังไม่พร้อมใช้งาน แต่กำลังจะเสร็จเร็วๆนี้อยู่ในชั้นวุฒิสภา รัฐบาลแพทองธารแม้ไม่ได้เป็นผู้จัดทำงบปี 68 แต่จะเป็นผู้ใช้จ่ายเต็มที่ ข้อจำกัดคือ รัฐบาลต้องดำเนินโครงการตามแผนการใช้จ่าย และโครงการในงบประมาณปี 68 เป็นหลัก อย่างไรก็ตาม ในงบ 68 มีงบประมาณรายจ่ายงบกลาง วงเงิน 8.42 แสนล้านบาท ส่วนหนึ่งคือรายการค่าใช้จ่ายเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจ และสร้างความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจ หรือโครงการเติมเงินหมื่น วงเงิน 1.87 แสนล้านบาท งบรัฐวิสาหกิจและแผนโครงการลงทุนต่างๆ ของรัฐวิสาหกิจ ในส่วนนี้รัฐบาลสามารถบริหารจัดการได้ตามระบบปกติ รัฐวิสาหกิจบางแห่งหากดำเนินการต่อเนื่องตามแผนที่มีอยู่เดิม ก็อาจสร้างรายได้เพิ่มเติมแก่รัฐบาล จะทำให้มีเงินมาใช้จ่ายได้เพิ่มเติม เช่น สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล มีแผนออกสลาก 3 หลัก ก็น่าจะสร้างรายได้เข้าแผ่นดินอีกปีละกว่า 4,000 ล้านบาทเป็นต้น โครงการรัฐและเอกชนร่วมลงทุน การดึงดูดและสนับสนุนการลงทุนของเอกชน การกระตุ้นการสร้างรายได้จากการส่งออกและการท่องเที่ยว โครงการลงทุนขนาดใหญ่ที่ค้างคา อาทิ รถไฟความเร็วสูง 3 สนามบิน กระทบต่อเนื่องถึงเมืองการบินตะวันออก รถไฟความเร็วสูงไทยจีน สถานีอยุธยา การลงทุนยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย การปรับโครงสร้างพลังงาน ประการสำคัญ นางสาวแพทองธารเริ่มงานไตรมาสสุดท้ายของปี 2567 นี่คือช่วงเวลาทองการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นเครื่องยนต์สำคัญในทางเศรษฐกิจของประเทศ จะมีแผนและการดำเนินการเพื่อให้ประเทศได้รับประโยชน์สูงสุดได้อย่างไร นี่คือความท้าทายอีกประการหนึ่ง การดำเนินโครงการเติมเงินหมื่นภายใต้ความมีข้อจำกัดของเม็ดเงินในการพัฒนาบริหารประเทศ จึงต้องพิจารณาใช้จ่ายให้คุ้มค่าที่สุด รัฐบาลแพทองธารและพรรคร่วมจะต้องพิจารณาว่า โครงการเติมเงินหมื่นจำนวน 45 ล้านคน วงเงิน 4.5 แสนล้านบาทนั้น จะเดินหน้าต่อในรูปแบบไหน จะปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องเหมาะสมกับสถานการณ์ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประเทศชาติอย่างไร ความจริงขณะนี้มีแหล่งเงินที่ชัดเจนแล้วจำนวน 333,700 ล้านบาท ประกอบด้วยวงเงิน 1.22 แสนล้านบาทจากพรบงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม ประจำปีงบประมาณ 2567 วงเงิน 2.3 หมื่นล้านบาทจากงบกลางงบปี 2567 และวงเงิน 1.87 แสนล้านบาทจากงบกลางในร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีพ.ศ. 2568 อยู่ในชั้นวุฒิสภา เพราะฉะนั้นโครงการเติมเงินหมื่นยังขาดเงินอยู่อีกราวๆ 1.17 แสนล้านบาท ถ้าจะเดินหน้าต่อตามขนาดโครงการเดิม 4.5 แสนล้านบาท จะเอาเงินจากแหล่งใดมาใช้ในโครงการนี้ จะต้องปรับลดเปลี่ยนแปลงรายการงบประมาณในปี 68 รายการไหน กระทบโครงการใดคุ้มค่าหรือไม่ พรรคร่วมรัฐบาลจะเห็นด้วยหรือไม่ จะเอามาจากส่วนไหนอีก 1.17 แสนล้านบาท อย่าลืมว่าในงบ 68 งบกลางที่ได้วงเงิน 1.87 แสนล้านบาทสำหรับโครงการเติมเงินหมื่นนั้น ก็มาจากการไปปรับลดเงินที่จะชำระคืนหนี้ธนาคารรัฐ 5 แห่งจำนวน 35,000 ล้านบาท ประกอบด้วยธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยจำนวน 330 ล้านบาท ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจำนวน 31,322 ล้านบาท ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยจำนวน 72 ล้านบาท ธนาคารออมสินจำนวน 2,682 ล้านบาท ธนาคารอาคารสงเคราะห์จำนวน 592 ล้านบาท จะมีงบส่วนไหนที่สามารถปรับลดเปลี่ยนแปลงได้อีก ล่าสุด รัฐบาลจะเดินหน้าเติมเงินหมื่นบาทแก่กลุ่มผู้ถือสิทธิ์ในโครงการสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนราว 15 ล้านคนก่อน ไม่ต้องรอระบบดิจิตอลวอลเล็ตหลังจากนั้นจะเดินหน้าต่อแค่ไหนอย่างไร คงต้องติดตามด้วยความชัดเจนหลังแถลงนโยบายต่อรัฐสภา ขณะเดียวกันจะต้องจัดสรรงบไปยังโครงการต่างๆที่พรรคร่วมผลักดันด้วยหรือไม่ โครงการเติมเงินหมื่นถ้าจะเติมเงินดิจิตอลวอลเล็ตในระยะถัดไป ยังต้องพิจารณาว่า ระบบการเติมเงินและการชำระเงินดิจิตอลวอลเล็ตที่กำลังทำอยู่นั้นมีความมั่นคงปลอดภัยมีความเสถียรผ่านมาตรฐานการกำกับควบคุมดูแลการชำระเงินของแบงก์ชาติจะทันตามกำหนดจ่ายเงินหรือไม่ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเคยชี้ถึงประเด็นความพร้อมของระบบเติมเงินระบุว่า จะต้องมีความมั่นคงปลอดภัยความถูกต้องน่าเชื่อถือความมีเสถียรภาพพร้อมใช้งานได้ต่อเนื่องการบริหารจัดการด้าน IT Governance ตามมาตรฐานสากล นอกจากนี้การเชื่อมต่อ Payment Platform กับ Mobile Application จะกระทบลูกค้าและการให้บริการเป็นวงกว้าง ธนาคารแห่งประเทศไทยจะสอบทานผลการประเมินและผลทดสอบความเสี่ยงด้านต่างๆโดยเฉพาะกรณีที่ Open Loop อาจกระทบต่อเสถียรภาพของระบบการชำระเงินโดยรวม ถ้าไม่ทันจะปรับแผนการอย่างไรควรปรับแผนการรองรับไว้หรือไม่อย่างไร ประการสำคัญความคุ้มค่ากับเม็ดเงินที่ใช้ไปกับโครงการนี้จะเป็นอย่างไร หากพรรคการเมืองคุ้มค่าแล้วประเทศชาติคุ้มค่าหรือเสียโอกาสอย่างไร ยังไม่พูดถึงความเสี่ยงด้านข้อกฎหมายและความชอบด้วยรัฐธรรมนูญเมื่อมีการฟ้องร้องต่อองค์กรตรวจสอบที่เกี่ยวข้อง ดร.เศรษฐพุทธ สุทธิวาทนฤพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเคยทำหนังสือถึงสำนักเลขาคณะรัฐมนตรี ลงวันที่ 22 เมษายน 67 เพื่อเสนอเป็นความเห็นประกอบการพิจารณาในครม.สมควรนำมาพิจารณาประกอบการทบทวนอีกครั้งหรือไม่ พึงตระหนักว่าการใช้อำนาจหน้าที่บริหารประเทศมาพร้อมความรับผิดชอบใหญ่หลวง รัฐบาลอุ๊งอิ๊งจะบริหารแบบมุงมิงไม่ได้ สันติสุข มะโรงศรี Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ